สวัสดีครับทุกๆคนครับ เจอกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องวอคาซีตามเคย อีกรอบอีกรอบ ช่วงนี้กำลังเดือดนะกำลังลุกเป็นไฟใครอยากเล่นก็มาได้นะครับวอคาซีครับกำจัดก็เล่นได้ครับ เข้ากดกำจัดกัน ยาผมมันเหลือผมมันเหลือผมเลย <coughs> ซ้ำมันให้หมดเนี่ย มาแล้วครับ ไปฟังเพลงเล่นกัน ตื้อดื้อ
ผมเล่นตัวพี่นะ
นี่
สวัสดีครับ
ผมเล่นนินเนี่ยนินเกียร์เจ็ด จานต้อมสวัสดีครับ
ได้ได้ปรับรักกันยังได้ปรับรักกันยัง
ได้จานต้อมเปล่าวะ ยังเลยตัวเคเจ็ดผมยังไม่ได้เลย
โอเคว่าเออเน็ตผมอยากมันอันนั้นว่ะแลกแลกว่ะมันค้างๆเว้ยเน็ตไม่ดีวันนี้
จานต้อมจะข้างยัง
พี่แบบ
อ๋อยังเลยครับ แต่ว่า เค เจ็ด เออเจอละ
เกรดผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่เลยนะ
เน็ตผมไม่ค่อยดีว่ะ
อ้าว
ไม่รู้จะหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดอย่าหลุดพี่อย่าหลุด
อย่าหลุด นะ
ไม่
ไม่เอาสิ
ไม่ไม่ไม่อยากกด
เฮ้ยฝั่ง
ไม่อยากกดช็อคเลยกลัวหลุดนะ
ฝั่งเขาไม่มีเขาไม่มีหมัดสบาย
ไม่เอาสิ อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมลืมเก็บแก้วเลย
เอออย่าลืมเก็บแก้วเก็บแก้วด้วยนะ
ได้อยู่พอ
ได้ครบนะได้บับลักครบกันนะ
ครบครบครบ
ครับขาดบัฟนู
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยโอ้ยผมยังไม่ได้ส่งดอกรอแป๊บนึง
โอ้ย ไปไวไหมวะพี่ไม่ไวเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
บัฟได้เลยเจบัฟให้ผมเลยนะเจจะข้างยัง
อ่าผมบัฟ ใกล้แล้วพี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดินก่อนผมผมผมถอยก่อนนะ
เดี๋ยวสักสิบวิเดี๋ยวสักสิบวิเดี๋ยวฮิวเลยก็ได้
อ่าเดี๋ยว
ใช่ใช่ผมก็ใกล้จะข้างแล้วผมผมแอบอยู่
ผมแอบไปแล้วผมแอบไปแล้ว
ผมลืมส่งดอกไว้เจเจส่งดอกยัง
ส่งแล้วพี่ส่งแล้ว
ครบนะ
ครบครับ
โอเคโอเค
มาเจเจรอข้างก่อนนะเดินมาหาหมอเดี๋ยวค่อยออกไป
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมบัฟตัวเองก่อนพี่โอเคมาพี่ไปโอเคครบ
เฮียผมยังไม่ได้
มาพี่
กดยัง
อ่ะ
ดอกผมยัง
กดยัง
พี่ข้างแล้ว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 พี่ไป
ไม่ได้ส่ง ไปกันเลยไปกันเลยผมผมส่งดอกอีกแป๊บนึง เฮ้ยผมลืมว่ะ
ยิง ผมยิงพี่เบิร์ดอยู่นะ
ก็ข้างละเออดอกติดละ
หมื่นสาม หมื่นสาม
ยิงเขาเลยก็ได้
รวมนะเอ้ยใช้ท่าใช้ท่า
เฮ้ยผมแหลกอ่ะ
ไปไปไป ผมก็แหลกแหลกกว่าวันนี้เป็นไงไม่รู้
ผมว่าผมอัด อัดหน้าจอไว้ไม่ตายอ่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย
ผมต้องปิดก่อน
เอ้ยทำไมตัว ตัวพี่แล้วมันวาร์ปอะพี่
เดี๋ยวผมผมเอาปั้นกันแป๊บนึง
วาร์ปเหรอ
วาร์ปผมตายละ บัฟก็ครบ
เอาปั้นกันแป๊บนึง
เอาใครพี่
โอ้ย
อุ้ยที่ผมแทงเอแรงอยู่นะ
เฮ้ยผมล่วงเลย โอ้ผมขาดผมยังไม่ได้กดกด เฮ้ยยังไม่ได้กดป้าย
ผมผมยิงหมอเฮงอยู่พี่ เฮ้ยหมอเฮงล่วงแล้วพี่ล่วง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 
แป๊บนึง
เอาใครเอาเฮงมะ
เฮงก็ได้พี่ แก้แก้ให้ผมหน่อยพี่ตัวพี่ไม่มีไม่มีแก้
มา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 พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตัวไหนตัว
บิ๊กไบพี่บิ๊กไบบิ๊ก
บิ๊กไบ
เอาบิ๊
ไบบิ๊กไบ
บิ๊กไบบิ๊กไบ
กนี่ก็ได้
บิ๊กไบ สวยสวย ล่วงไหม ล่วงไหม
ไม่ล่วงพี่
ล่วงล่วงล่วง
ล่วงล่วงล่วง
ล่วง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 
ล่วงเอาเอเอไหมบีไหม
ท่านเอท่านเอกระบี่ก็ได้
เอากระบี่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 
กระบี่กัน ท่านเอ
โอเคล่วงครับพี่
สวยสวยสวย
สวย รูไหมรูอยู่ข้างใน
เอาปั้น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 
พี่เบิร์ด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  ผมรวม
ปั้น
เดี๋ยวผมพีให้อีกทีนึง
เอ้ยผมยิง
เอาพี่เบิร์ดก็ได้
ผมรวมนะผมรวม
อุ้ย
อะเบิร์ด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 
นะผมรวม
ลูซิเฟอร์
อ่ะ
สวยโอ้ยผมล่วงเลย อืม
แกไม่ล่วงเหรอพี่ ไอ้ผมถอยกันนะผมถอยกันนะ
เขาหลบหลบเนี่ยมันมีป้ายมันเขาหลบดี
เออ
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยแก้ผมพูดาวด้วยเจเมื่อกี้
<laughs>
อุ้ยผมยังไม่ตายอยู่นะเลยเจอุ้ยตายแล้วพูดตายปุ๊บเลย
มัน เออ คือตัวพี่แล้ไม่มีแก้ไงผมแก้เองไม่ได้
อืม
เอาใครพี่
เออ มี
ผมยิงเออยู่ผมยิงเอบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์หน่อย
มีอยู่หกเม็ดมั้ง ผมยังจำ
บิ๊กไบค์ก่อน
โอเคพี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
หมอเบดูเศร้า
อันนึงผมยังไม่เกิด
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
เออ เอาโนก่อนเอาเออโนบิ๊กไบค์ก่อนบิ๊กไบค์ก่อนเฮ้ยเลือดผมไม่เติมว่ะทำไมวะ
เอาใครเอาใครบิ๊กไบค์เหรอ
ต้องกดปิดเปิดบอทใหม่พี่ ล่วงปะล่วงปะ ไม่ล่วงเหรอพี่
เอาไหมบิ๊กไบค์ผมคิดให้อีกทีนึง
ไปบิ๊กไปบิ๊กไปพี่
หน้าลูก ได้อยู่มั้ง
เอาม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 า
ผมยิงบิ๊กไบอยู่นะ
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
แต่ผมพิดให้อีกทีนึง
สวย
ไปบิ๊กไบพี่บิ๊กไบบิ๊กไบ
โอ้ยตัวเตะเจอย่างถึกอ่ะ
เอาดิดิ
เขาไม่ล่วงอ่ะพี่บิ๊กไบอ่ะ
ต้องลงดิ
รู้ไหมผมพิดให้อีกทีนึงอ่ะ
ไม่ล่วงพี่
โอ้ยเขาช่วยกันแก้อ่ะอุ้ยไม่ได้ละ
ต้องล่วงดิ
เขาช่วยกันแก้
เอาเอา เอ้ยเอาเอาพี่เบิร์ดก่อนก็ได้พี่
เอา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  ดีเจเบิร์ดกัน โอ้ย
เฮ้ยมีคนมาหลอยหมอผม
ดีเจเบิร์ดกัน
ดีเจเบิร์ดใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมช่วยพิษ ผมพิษให้ละ
สวย
พิษให้อีกทีนึง
โอ้ยผมล่วง
พีดให้อีกทีนึง
ยิงอยู่ยิงอยู่ผมรวมนะ
ผมล่วงแล้วผมล่วง
เจถ้าถ้าอยู่คนเดียวอะยิงยิงธรรมดาเลยเจถ้าถ้าแบบ
เออไม่ได้ เออลืมไปพี่เบิร์ดเขาใส่ชุดกันวิ
ยิงยิงธรรมดา เออใช่ถ้าเราถ้าไม่มีจานต้อมเขาช่วยอะ แต่ผมช่วยพิษ
เอ้ยผมผมต้องผมน่าจะต้องถอยก่อนพี่
เอาดิหมุนหมุนธรรมดาลองดิเขาใส่กันปี้ลองดู
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
แลกแลกเลยแลกเลยเอาแลกกัน
พิษให้อีกทีนึง
อ่ะพี่อะ
เอาแลกเขาดู แลกกับเขาดู
แก้ผมหน่อยพี่
โอ้ย
พี่แล้วพี่แล้ว
ผมแก้ให้ผมแก้ผมแก้แล้วผมแก้แล้ว
แก้ผมคูลดาวน์อยู่ ผมคูลดาวน์อยู่เหรอ
เดี๋ยวพี่
เอาหมุนดิหมุนไป
อ่ะผมพีดให้อีกทีนึง
หมุนเข้าไป
อ่ะพี่อะ
หมุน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 เข้าไปเออ
ยิงอยู่
หนึ่งหนึ่งนะแป๊บนึง
ยิงอยู่ผม
เอาดิ
อุ้ย
ยิงอยู่
ดูทีเดียวพิษเลย
ยืนแลกกับเขาหน่อยอืม เอา
ยิงอยู่พี่ผมยิงอยู่
ผมก็ยิงอยู่เอาหมุนหมุนเข้าไป
อันนึงเฮ้ยสหายผมหมดนี่ว่า
ผมถอยแล้วผมถอยนะผมถอยไปยิงหลังนะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะ มันหลบดีว่ะผมต้องได้รวมนะ
ยิงทีละสี่พันเลยพี่
โอ้ยโอ้ย
โอเคไม่เข้าเลย เฮ้ยผมเข้าวงก่อนนะ
เอ้ากดผิด
ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องรวมไม่งั้นไม่ได้ไม่เข้าเลย
ไม่เข้า
หนูเอดิหนูเอได้ไหม
อุ้ยอุ้ย เอเอโดนหนักๆอะเอเอเอ
หนูเอนะเออดูเอ
เอโดนหนักมาก
เออเอไหนวะ บี เอ เราหรือว่านู
นูเอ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 
<laughs> เออผมยิงอยู่ผมยิงยิงถูกตัว
อุ้ยเมื่อกี้ผมบีบเขาสามพันกว่า
ยิงถูกตัวอยู่
อุ้ยไม่ตายอุ้ย
ผมผมตัด
เอา
ล่วงไหม
กล่องอ๋อผมก็ว่ากล่องไอ้นี่มันนินมันต้องเปิดปิดกล่องตลอดอะมันไม่มันไม่ไอ้นี่ให้อ่ะ
ผมยิงพี่เบิร์ดอยู่นะ
โอ้ย ไม่ได้ละ
ผมอยู่หลังผม ยิงยิงก็เข้าทีละห้าร้อย ผมติดปรสิตอ่ะผม
อุ้ย
ไม่ร่วงอ่ะพี่ โอ้โห
อันนึงเอาใหม่เอา
โอ้โหยิงไม่เข้าเลยโอ้โหหลบ
เอาปั้นกันเอาปั้นกันปั้นกันแป๊บนึง
เจน่าจะไม่ข้างว่าตอนนี้
ข้างพี่ข้างข้างข้าง
ผมว่าเจ ข้างเหรอ
ข้างข้างข้างพี่
บีก็ได้ บี เอ ก็ได้ โอ้ยโอ้ย
เอาเอาบีเลยป่ะครับ เอาบีเอก็ได้เจ
เอาบีอ่ะพี่เอาบีเอาบีก็ได้พี่บี
เออบีเอก่อน
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะใครยิงอะแรงยังอ่ะ
โอ้โห
เอง
หมื่น
แบบ
อะดิพี่
นึง
ผมก็ไม่รู้ว่าโดนแรงจังเลย อ่าใช่
ทีละหมื่นทีละหมื่นล่วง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 บีล่วงพี่ ผมถอยเข้าวงก่อนนะ
ครบทุกอย่างนะ
<laughs> ยิงยิงพี่เบิร์ด ยิงเบิร์ดทีนึงคือ
โอเคครบละ บิ๊กไบดิบิ๊กไบดิ ขอบิ๊กไบตัวหนึ่ง
เอาบิ๊กไบค์อ่ะ
บิ๊กไบค์พี่ โอเค
บิ๊กไบครับ
มาผมพิดผมบิ๊กไบค์ให้ละ
โอเคพี่ โอเคบิ๊กไบค์พี่บิ๊กไบค์ไบค์
อุ้ยผมตาย
บิ๊กไบเออ
ยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
สวย
ล่วงนะพี่ ไม่ล่วงพี่
ล่วงปะล่วงปะบิ๊กไบค์ล่วงปะ
ล่วงไหม
ไม่ไม่ไม่ล่วงไม่ล่วง
ไม่ล่วงว่ะ แข็งจัด นี่บี
โอ้เอาเอาใครพี่
เอ บี เอ นี่ บี เอ ล่วงง่ายอยู่
เอาบีบีไหมบีบีผม
เออบีเอก่อน
เอาบีก่อนพี่เอาบี
พิดให้ละ
เออ บี เอ ล่วงง่ายอยู่เออสวยสวย
ล่วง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 ไม่ล่วง
เอารูต่อปะครับ
อ่ะเฮงข้างอยู่ไว้อ่ะลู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 
หรือไง
ผมรวมลูซิเฟอร์
ผมพีดให้อีกอะ
พาผมยิงธรรมดานะผมยิงธรรมดาผมยิงธรรมดา
เรายิงเออสวย
โอเคพี่ล่วงสวย
สวย
สวยสวย
หมื่นเจ็ด
เด้ดินูเอดิ
เอาบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
นูเอนี่
บิ๊กไบค์ดีกว่า
เอาบิ๊
มี
พี่บิ๊กไบค์
กไบก็ได้เอาบิ๊กไบก็ได้เอาบิ๊กไบบิ๊กไบบิ๊กไบ
นูเอ
บิ๊กไบค์
ตายพี่ล่วงป่ะล่วงป่ะ
ลงไหม
หมุนอุ้ยหมื่นหมื่น
เดี๋ยวผมพิดให้ใหม่
ลงไหม
อุ้ยอุ้ย
ล่วงล่วงล่วง
ผมพิดให้ใหม่แล้วล่วง
สวยพี่สวย
ล่วงล่วง
ล่วงล่วง เอาใครนะบีเอป่ะครับ
อ่ะดูเอดูเอดิ
พี่บี
หรือไง
ดูเอดิ
บีพี่เอาดูเอโอเค
ดูเอนี่
เอานูเอ
เออดูเอ
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
เอา
ผมพิดให้แล้วผมพิดให้แล้ว
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ โอ้ยสองพัน
ผมพิดให้ใหม่แล้ว
อีกทีดิได้ไหมโอ้สวย
ตายป่ะพี่ตายป่ะ
หมุน
อุ้ยเขาแก้อีกแล้วเรื่องนึงลูกแก้วผมหมดเฮ้ยผมพิดได้อีกแล้วผมพิดได้แล้ว
หมุน โอ้ยไม่ได้วะ
ตัดผมตัดหมอดีกว่าพี่
เออ ไม่ล่วงจริงดิ
อุ้ยล่วง
เขาไม่ล่วงจริงดิ
ตัดหมอตัดหมอก่อน ตัดหมอก่อนตัดหมอก่อน
เอาเอาตัดหมอกันตัดหมอกัน เฮ้ย
โอเคพี่ล่วง
โอ้ย
เดี๋ยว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 
นินอย่างมันนะ
อืมหนูเอา
เอาไงพี่เอาไง
บีเอบีเอ
บี เอ อยู่บี เอ ก่อน บี เอ ก่อนโอ้ย
เอาบีอะไรพี่บีบีบี
เออ บี เอ ก่อน
เฮ้ยมันนึงผมค้างอ่ะมาผมพิดให้
โอ้ยล่วงแล้วพี่
ลุย
อืม เอา บี เอ ก่อน
โอ้ยฝั่งฝั่งเขาเยอะจัดเลยอ่ะ
โอ้ย พี่แล้วที่หนึ่งนะพี่
เขาเยอะจริงวะ
เฮ้ยผมหมุนหมุนบีเอเข้าหลายพันอยู่นะเมื่อกี้พอเขา
โอ้ย
พี่
โดนพิษอ่ะ
ว่าอยู่ผมผมไม่มี
พี่เอาเอาบี
ผมพิดให้ไหม
บัฟตัวเองโอ้โห
เอาบีก่อนนะพี่
บีบีเนี่ยพิดให้อยู่พิดเขาติดอยู่
บี บีบี
เอาไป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 
อะไรพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน
บีนะ บีนะ บีใช่ไหม
บีบีบี บีบี
บีท่านเอนี่
บีพี่บีบีบีผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
อุ้ย
ผมยิงอยู่ ยิงอยู่ห้าพัน ล่วงล่วงละล่วงละ
เจ็ดพันผมเจ็ดพันล่วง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 
หมอกันหมอกัน
สวยสวย เอาเอาเอาใครต่อครับรูหรือว่าไง
นี่นี่อันบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ติดพิษบิ๊กไบค์ติดพิษ
หรือว่า
ยิงบิ๊กไบค์เจยิงบิ๊กไบค์เออ
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โหเขาวิ่งยาวเลยอ่ะ
ล่วงไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ล่วงไหม
เขาวิ่ง
ทำไมธนูมันไม่ยิงวะพี่ค้างเอิญนะ
โอ้ย
ได้ละได้ละได้ละ เอาพี่เอเอ้ย
เอาใครครับ
พี่เบิร์ดก็ได้พี่
รูไหม
ผมตายผมตาย
ลองลอง ขออีกรอบขออีกรอบขอพี่เบิร์ดอีกรอบ ขออีกตัวหนึ่ง
ผมพิดให้
เอาดิดิ
ห้าร้อย ผมข้างอยู่แล้วพี่ข้างอยู่ข้างอยู่
ดีเจเบิร์ดจ้ะดีเจเบิร์ดผมรวมดีเจเบิร์ดอยู่
โอ้ยพิดผมหมดแล้วนึง
ผมยิงอยู่
โอ้ผมร่วงเลย
มาแล้ว มาแล้ว เอาโอ้ยเขาแก้สี่ห้าทีติดอ่ะช่วยกันแก้อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
หกเจ็ดตัวเลยโจแก้เขานะ
เออเขาช่วยกันแก้
ผมเข้าวงก่อนผมเข้าวงก่อนไม่ไหวยิงยิงบิ๊กไบค์
หมอ ผมไม่ข้างด้วย
อุ้ยหมื่นพันเฮ้ยเรียบร้อยบีล่วงพี่บีล่วงแล้วสองสอง
เอาใครครับ
เยี่ยหมอเมดู
ทีสองที
สวยสวย
ซ่าเขา
เอารูไหมอยู่ตัวเดียวหลุดมาตัวเดียว
ข้าง เอาเอาดิดิเขาคนเดียวนี่
ผมพิดให้ไหม
เฮ้ย เอาพี่หมายดีกว่าพี่พี่หมายดีกว่าเซ็ตยอพี่หมายดีกว่าพี่
อุ้ย
เอาดิดิเอาหมายเข้าหมายเอาดูเอนี่
พี่หมายพี่หมาย
เออ
พี่หมายพี่หมาย
ตอนนึงผมตายอยู่
อุ้ยผมติดปรสิต ยิงนะยิงนะยิงนะ โอ้ย <laughs> ยิง
โอ้ย
แล้วนึง
โอ้ยโอ้ยไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ผมรู้สึกขาดอะไรวะ
ผมไม่ขาดอ่ะผมเต็มอ่ะ
ปานสาม
เอาบีอะไรพี่
ขาดปานสามเลย
ผมผมยิง
บีนะเฮ้ยเอาพิษผิดตัว
ผมยิงกระบี่อยู่
อ๋อกระบี่กันกระบี่กันกระบี่กัน
<laughs> เอาบีเอาบีเอาบีเดี๋ยวเอาบีอุ้ยเอาพิษไปแล้ว
เออกระบี่หมื่นหนึ่งไม่ร่วง
อุ้ยหมื่นนึง
หมื่นหนึ่งไม่ร่วง
เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
ทำไม
เออ
พี่สวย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 ครับสวย
สวยสวย
เอาดิดิหนูใหม่ดิใหม่ดิ หนูเอเนี่ย
มามาพี่โนเวโนเว
เอาดิเอาดิ
ยิงอยู่พี่ยิงอยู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 ่
เอา
ล่วงมาพี่ล่วงมา
อีกที สวยไหม
มาผมพิษให้
เจ็ดพันโอ้โหไม่ร่วง
ผมพิษให้
สามพัน
อุ้ยเขาแก้อะ
เอาดิเอาดิเอา
พิษผมหมดวันนึง
โอ้ย
เฮ้ยผมว่าตีปั้นก่อนไหมตีปั้นผมขอตีปั้นเก็บลูกแก้ววันนึง
<laughs>
เออเอาตีปั้นกันตีปั้นกันเก็บลูกแก้วกัน
พี่ต้อมมาถอยมาพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมค้างผมค้างโอ้
พี่ต้อม
ผมค้างอะไรตอนนั้นวะ
มาเอาเอาใครครับจะเอาใคร
เดี๋ยวเรารอผมเกิดแป๊บนึง โอเคนี่ดีดีเจเบิร์ดก่อนเอาง่ายดีเขาอยู่ใกล้ๆนี่
อ่าผมผมยิงพี่เบิร์ดอยู่
เออ
อุ้ยแป๊บนึงผมโดนเล่น
อืม อืม
เพลงจริงอย่างแรงอ่ะ
โอ้แกไม่ได้เลย
ผมยิงพี่เบิร์ดอยู่นะ
ได้ได้ได้วันนึงใกล้เกิดละ ยังไม่เกิดมาเลย
ถึกมากเลยวะ หนึ่งนาที
มาเอาใครครับ
เอาปั้นกับปั้นกับปั้นกัน เอาปั้นเก็บลูกแก้วแป๊บนึงแป๊บเดียวก็ตายแล้วปั้นนี่ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
เอา damage ด้วย
โอเคพี่
เอาบวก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 อาเฮงดิบวกอาเฮงได้ไหม
เอาใครอะพี่
ลองดูดิ
เพลงอะครับได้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 ผม
ใช่ครับอาเฮงดิ ปล่อยเลยปล่อยเลยดีเจเออปล่อยเลยปล่อยเขาตี
ได้พี่ผมยิงเฮงอยู่
เออเออให้เขาวิ่งอย่างน้อย damage เขาก็ถอยตัวหนึ่ง
เฮ้ย ผมหมดอะ
เอาดิเอาดิ
ผมวิ่งเร็วหมดอะ เนี่ยพิดพิดได้แล้ว
เอาดิ สอยสอย ห้าพันแล้วนี่
ผมพิดได้อีกเฮ้ยผม
ห้าพัน
ผมตามไม่ทัน
โอ้ยไม่ล่วงว่ะ
เออผมพิดแล้ว
อืมเอาดิ โอ้ยไม่ได้ว่ะ
ได้พี่เอาเอากระบี่อะไรพี่กระบี่
เออ กระบี่ก็ได้นี่กระบี่กระบี่กระบี่กัน
อุ้ยล่วงก่อน
โอเคพี่ล่วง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 
เออกระบี่ บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์
อีกใบพี่มา มามามาพี่มา
บิ๊กไบค์
ล่วงปะ เขาแข่งจัดเลยนะบิ๊กไบค์พี่
ต้องล่วงเลย โอ้ยผมยิงเข้าเก้าร้อยเลย
ผมมาแล้ว
ผมข้างอยู่นะ
ดาบมีพิษนะเนี่ยเออเขาข้างอยู่เขาข้างอยู่
ผมพิดอีกผมพิดอีก ผมพิดอีก
ผมยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ย
โอ้เขาแก้วะ
เขาช่วยกันแก้เยอะมากอ่ะผมพิดสี่ทีติดก็โดนเขาแก้
บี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  บีบีบีกันบีกันบีกันเอาบีกันบีเอาง่ายอยู่
นะผมผมพิดบีให้ผมพิดบี
เออ เฮ้ยเขา warp ว่ะโอ้ยผมล่วง
พี่ละแก้แก้หน่อย
เออ
พี่พี่แลแก้ผมหน่อยพี่
ผม ผมตายละ
ได้ได้แก้ละ เนี่ยบีบีบีเจ
เอาดิดิเออบีนี่บี
ยิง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 อยู่พี่ยิงอยู่
เกิดดิเกิด
เฮ้ย
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
ดิเกิดดิเกิดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะเกิดละเกิดละเกิดละ ไม่ร่วงจริงดิบีเออ
ยิงอยู่พี่ยิงกระบี่อยู่เรียบร้อยโอเค
สวยหนึ่งห้าเอาใครครับใคร
ไปไปละไปละ บิ๊กไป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 
อุ้ย คนนึงผมร่วงก่อน
นูธนูมันฟรีธนูมันฟรี
บิ๊กไบพี่บิ๊กไบบิ๊กไบ
เออธนูมันฟรี
บิ๊กไบบิ๊กไบพี่บิ๊กไบ
ผมแดงละผมแดงละอุ้ยผมติดปรสิต
โอ้โหร้อยยี่
เจข้างอยู่เปล่า
แป๊บนึง
ผมแดงอยู่พี่
เออเอา
แดงอยู่
ก็นึงผมยังไม่เกิดเลย
หมอ
โอเคพี่รอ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 
เกิดยังเกิดยังเกิดยัง
เกิดแล้วครับเกิดแล้วเอาตัวไหน
โอ้ย ผม <laughs> ฟูเกิดผมร่วง
เอาบีพี่ตัดตัดตัด ตัดบีพี่ตัดบี
เอาบีนะผมผมผมพิดได้ละสวย
เออตัดบีตัดบีตัดบีก่อนตัดบีกัน
โอเคโอเคเรียบร้อย
เอาใครต่อครับ
ผม เดี๋ยวผมประกบหลังผมประกบหลัง
อุ้ย ล่วงแล้วพี่เราอะผมมาล่วง
โนเอนะโนเอลองโนเอดิ ประกบหลังนะนี่
ได้ผมกำลังมา
เออสวยสวย
มาผมมาแล้วพี่เอาตัวไหน
เขาไม่ดูตัวเขาไม่ดูตัว โนเอโนเอเขาวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง เอาดิเอาดิ
ผมแก้แล้วผมพิดได้แล้วอุ้ยแก้วผมหมดเฮ้ยสวย
เอา พิษรัวๆเลยเออไปแล้วดึงไปแล้ว
สวยสวยสวย
เอาใครบิ๊กไบบิ๊กไบบิ๊กไบติดพิษอยู่บิ๊กไบติดพิษอยู่
บิ๊กบิ๊กบิ๊กไปไปไปสวยสวยสวย
บิ๊กไบบิ๊กไบพี่บิ๊กไบบิ๊กไบยิงอยู่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ยิงอยู่
บิ๊กไป เอา เอาเอา
มาผมพิดให้ใหม่ผมพิดให้ใหม่
ผมพิษต่อผมพิษต่อเออสวยสวย
สวย
โอเคโอเคสวย
เอาดิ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 เอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง
ยิงแจกเออสวย
เอาให้ล่วง
ยิงบิ๊กไบใช่ไหม
เอาให้ล่วงเอ้ยผมไม่ยิงว่ะ ยิงดิเออ
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่พี่
มาผมพิดให้ใหม่ผมพิดให้ใหม่
เอาเอาเอายิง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 
อุ้ยแก้วผมหมดแล้ว
เอ้ย ต้องล่วงดิ
อุ้ยตาย
ต้องล่วงโอ้ไม่ล่วงว่ะ
ไม่ล่วงพี่
ถอยกันถอยกันไม่ล่วงเขาไม่ล่วงเขาไม่ล่วงถอยกันผมติดปรสิตด้วยเอาปั้นกันเอาปั้นกันเอาปั้นกัน
โอ้ยพี่ พี่พี่แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยผมวาร์ปผมวาร์ปผมวาร์ป
นึงผมตายอยู่ไม่เกิดเลย
มามาผมแก้ให้
ผมตายอยู่ไม่เกิดเลย
ผมยิงพี่เบิร์ดอยู่นะอยู่ในวง
เฮ้ยแก้ผมหมดแล้วนะแก้ผม
สวย
เฮ้ยพี่เบิร์ด
หมดแล้ว
สวยสวย
พี่เบิร์ดหลับพี่เบิร์ดหลับผมยิงผมยิง
บิ๊กไบไหมบิ๊กไบไหม
เอาบิ๊กไปบิ๊กไปเอาเอา
เอาพี่มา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 พี่มา
ผมไม่มีวิ่งอะผมเดินอยู่เดิน
ผมไป เอาเอก็ได้ เอาเอาบีเอป่ะครับ
เอาพี่เอดีกว่าพี่เอ
เออเอาเอาบี
บีเอบีเอก็ได้บีเอก็ได้
เอ บี เอบี เอยิงอยู่ผมยิงอยู่นะ
เอาโอเคล่วงพี่ พี่พี่หมายหน่อยดิพี่ผมขอพี่หมายหน่อย
อุ้ย ผมตาย <laughs> ผมตายโดนปรสิตเมื่อกี้
เฮ้ย นินตายก็ถอยกันดิเอาเอานูหมายอุ้ยแรงอยู่นะสามสี่พันนะ
ผมขอพี่หมายหน่อยพี่ ผมยืนหวดผมยืนหวดอยู่พี่
ตอนนั้นผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอาดิเอาดินูหมายนี่นูหมาย
เขาอยู่ไหนอยู่ไหน
นูหมายนูเอนะ
โอเคผม มามาพี่มา
คิดแล้วผมคิดแล้ว
เออ เออเอาหน่อยเอาหน่อย แก้ผมหมดแก้ผมหมด
คิดแล้วผมคิดแล้ว
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
โอ้ย
ไอพี่ผมโดนบีเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
คิดอีกผมคิดอีก
ผมผมล่วงผมล่วงผมแน่บอลรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เจ๊แกให้อุ้ย
โอ้ย
โอ้จบแล้วพี่กำลังมันเลย
กำลังมันเลย
เออ
เฮ้ยพี่แล้วหรือผมเป็นเมนธนูวะพี่
<laughs>
ผม รู้สึกขาดอะไรสักอย่างเลย
เล่นธนูมันนะ
หรือผมจะเป็นเมนธนูวะพี่แล้วผมต้องเปลี่ยนเมนเนี่ย
เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วขายดินจามาเล่นธนูเลย
มันจะไม่มีตัวพิษอะดิพี่
ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก็มีคนมาช่วย
เออ
พี่แล้วผมออกนะ
เดี๋ยวออกออกเกมเลยนะเจผมอะตัวผมอะ
ออกแล้วพี่อ่ะออกเลยผมออกแล้วผมผมออกกับพี่แล้วเหมือนกัน
เออเก็บเก็บยาไว้เก็บยาไว้อืม
เดี๋ยวไปยืนที่เดิมกัน
อ่ะผมไปแล้วนะขอบคุณมากครับ
โอ้โหมาแค่เนี้ยมา
ครับสวัสดีครับพี่เจครับ
มาสนุกมากเลยครับไปละ
ครับพี่
สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้ว ถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกใจใคร ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ